สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้วิมีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ คลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพ หรือว่าผลไม้ปั่นรวมมิตรนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ดื่มแล้วไม่อ้วนนะคะทำให้หุ่นดีหุ่นสวยด้วยค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปลงมือทำวิฝากเพื่อนๆ กดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ ไปดูวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูผลไม้ปั่นรวมมิตรเมนูน้ำปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อสับปะรดนะคะเพื่อนๆ วิใช้ในอัตราส่วนที่ 1 ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยน้ำส้มคั้นสดนะคะ อัตราส่วนที่ 100 ml ค่ะ และนี่เลยนะคะ นางเอกของเราค่ะ เนื้อสวรสนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนที่ 60 ml ค่ะ น้ำสควอชติ่งฟงรสสับปะรดนะคะ อัตราส่วนที่ 40 ml ค่ะ เกลือปลายช้อนชา ผงปั่นสมูทตี้ 1 ช้อนชา โยเกิร์ตใช้ในการตกแต่งแก้วนะคะเพื่อนๆ ไปชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ลงมือทำเลยนะคะเพื่อนๆ สับปะรด 1 ถ้วยตวงเทลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ตามด้วยน้ำส้มคั้นสด 100 ml ค่ะ เทลงไปในโถปั่นเลยค่ะ สวรส 60 ml ค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้ว 22 ออนซ์กับอีกครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆ น้ำแข็งเต็มแก้วเทลงไปในโถปั่นเลยค่ะ อีกครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆ เทลงไปในโถปั่นเลยนะคะ ตามด้วยน้ำสควอชติ่งฟงรสสับปะรด 40 ml ค่ะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ เทลงไปในโถปั่นเลยนะคะ น้ำสควอชรสสับปะรดค่ะ 40 ml นะคะ ตามด้วยเกลือปลายช้อนชานะคะเพื่อนๆ เทลงไปในโถปั่นเลยค่ะ ผงปั่นสมูทตี้ 1 ช้อนชานะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะคะ ใส่วัตถุดิบครบแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววิจะไปลงมือปั่นเลยนะคะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ มาดูเครื่องดื่มพร้อมๆกันเลยค่ะ ว้าว สวยงามมากเลย หอมมาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ หอมมากเลยค่ะ น้ำผลไม้ปั่นรวมมิตรนะคะ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ดื่มแล้วดีต่อสุขภาพไม่อ้วนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววิจะไปเทใส่แก้วเลยนะคะเพื่อนๆ โยเกิร์ตรสธรรมชาติใส่ได้ตามชอบนะคะ ตักโยเกิร์ตรองก้นแก้วไปเลย 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ได้ตามชอบเลย เทผลไม้ปั่นรวมมิตรเราลงไปเลย สูตรน้ำทำเงินได้ที่บ้านทำได้ง่ายๆ ทำง่ายขายดีอร่อยด้วย ได้สุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆที่สำคัญ เนี่ยจะต้องตัดฝาแก้วแล้วล่ะ ปิดฝาค่ะ
잊었다 생각했는데
ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเมนูผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ ในสูตรนี้ก็จะมีน้ำส้ม น้ำสวรส น้ำสับปะรดนะคะเพื่อนๆ แก้วนี้รวมมิตรวิตามินซีไว้เต็มแก้วเลยนะคะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะเพื่อนๆเมนูน้ำผลไม้ปั่นรวมมิตร เมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ดื่มแล้วไม่อ้วนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววิจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ สูตรอร่อยขายดีตลอดกาลเลยค่ะ อร่อยมาก เพื่อนลองไปทำกันดูนะคะ วินำสูตรแล้วก็วิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ
조금은 서툴렀던 그래서 더.